กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสี่เมษายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสี่เมษายนครับเลขห้าตัวออก เก้า สาม แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง สี่ เลขสามตัวบนออก แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ เลขสองตัวบนออก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เลขสองตัวล่างออก เจ็ด หก เจ็ด หก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสี่เมษายนครับเลขห้าตัวออก เก้า สาม แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง สี่ เลขสามตัวบนออก แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ เลขสองตัวบนออก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เลขสองตัวล่างออก เจ็ด หก เจ็ด หก ฟังอีกครั้งนะครับ